จริงๆเราก็เห็นมานานแล้วนะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแต่ส่วนใหญ่หน้าตาเนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆใช่ไหมเล็กๆแล้วนั่งแล้วก็ขี่ไปแบบนี้แต่ตอนนี้นะคะ
ฮะ
Nikos Manafis นักออกแบบชาวเอเธนส์เขาร่วม กระโดดเข้ามาร่วมวงในในมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วเขาส่งสกูตเตอร์ไฟฟ้าเข้าประกวดค่ะ
ฮะ
นี่ดูเห็นไหมก่อนจะขี่นี่ต้องแต่งตัวแบบนี้เสื้อหนังแบบนี้น่านง่ายนี่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่มีรูปร่างบิ๊กไบค์นั่นเองค่ะ อ่านี่เป็นบิ๊กไบค์นะไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันเล็กๆอ่าอย่างนั้นค่ะเขาตั้งชื่อว่า
บิ๊กไบค์ไฟฟ้าว่าง่ายๆนี่
Blue E Blue ที่มาจากคำว่าเอ่อเอ่อเอ่อกระบือควายตัวใหญ่ๆวัวใช่วัววัวเนี่ยอ่า
ดวงตาไหม อาใช่วัววัว อืม
Blue E นะคะเขาบอกว่าเขาใช้เวลาศึกษาสักพักกว่าจะออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้เพราะว่าตัวรถเนี่ยสร้างขึ้นจากฐานรากของโครงสกูตเตอร์เดิมที่มีจำหน่ายอยู่ตามท้องตลาดค่ะแต่เขาบอกว่าก็ผลิตให้มันดูเป็นบิ๊กไบค์หน่อย แต่ใช้งานที่ความเร็วไม่สูงมากใช้เดินทางเพียงในเมืองแค่ระยะสั้นๆเท่านั้น Blue E เนี่ยออกมาให้เป็นรูปทรงเหมือนบิ๊กไบค์เพื่อเพิ่มความน่าสนใจแม้ว่าอาจจะดูแปลกตาไปบ้างนะคะทางผู้สร้างเขาเคลมว่ามันจะช่วยลดการเสียดทานของอากาศช่วยให้ตัวพาหนะเนี่ยมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ไฟฟ้าเนี่ยวิ่งได้ไกลขึ้นอีกเล็กน้อยค่ะแล้วก็ยังเก็บของได้จุด้วยตัวสกูตเตอร์เนี่ยมีกำลังไฟ
ครับ
สองพัน วัตต์จากการทดสอบวิ่งจริงนะคะสามารถวิ่งได้ไกล ห้าสิบ กิโลเมตรทำความเร็วได้สูงสุด สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้งค่ะ น่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ตอนนี้อยู่
นี่ เวลานี้อยู่ในช่วงการผลิตอยู่ฮะ เพราะว่าจะสร้างจริง
ใช่ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ คันก่อนนะครับ ก็แน่นอนแหละ ไม่ใช่เป็นแบรนด์ที่จำหน่ายมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว ฉะนั้นเขาต้องโยนหินถามทางตลาดนิดหนึ่งนะครับ คาดว่าจะมีการเปิดให้สั่งซื้อล่วงหน้า แล้วก็ส่งมอบกันในช่วงครึ่งแรกของฤดูใบไม้ผลิที่จะถึงนี้นะครับ ก็คือปี ปีนี้แหละนะ หกสี่ นี่แหละ ราคาวางไว้ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท นี่คือราคาที่เราแปลงสกุลเงินมานะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นสินค้าสไตล์ สไตล์ Kickstarter อ่ะ คือไม่ได้ออกวางจำหน่ายในระดับแมส แต่ว่าทำจำกัดจำนวนนะครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเขาขึ้นงานได้ สองร้อยห้าสิบ คัน นี่ ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ผมบอกคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไว้เลยนะว่า เราจะเจอยี่ห้อที่แปลกใหม่ ไม่คุ้นอยู่ในท้องตลาดออกร่วมขบวน EV ด้วยอีกมาก ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าใครๆก็ทำได้แล้ว เนื่องจากว่ามันเป็นแค่เรื่องงานดีไซน์ แบตเตอรี่ที่เหมาะสม แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าที่เหมาะกับงานนั้นๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยโดยความเป็น long tail หรือธุรกิจที่ต้องผูกพันกับบริษัทซัพพลายเออร์จำนวนมากนับพันบริษัทเนี่ย ภาพนั้นจะหายไป จะกลายเป็นบริษัทเล็กใหญ่ที่สามารถจะมาทำได้ด้วย เข้ามาอยู่ในขบวนการของ EV นี้